สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยสูตรล้านโอ้ย วันนี้ทำไมเข้าป่าเข้าดงเนาะ มีแต่สามมานะคะ สามมาเยอะอยู่เนาะ วันนี้แปดสามเจ็ดนะคะ เจ็ดมาทำงานนอยสุดท้ายนี่นะคะ ขออภัยเลยนะคะ โอ้ยส้มบ่ได้เลยค่ะ ชมวันเดียวนะคะ เจาะเข้า เก้าสี่ ตรงๆเลยนะคะ เสียดายไม่แตกสามตัวเนาะ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวที่โอโอ้เก้าสี่สอง สองเก้าสี่ โอ้ย ตัวเดียวหนึ่งเนาะ วันนี้นะคะ เจ็ดไม่ทำงานเลยนะคะ มาทำงานนอยพัดนอยสุดท้ายว่าสัน เอฟ ซี ว่าตายแอดแอดแอดว่าสันโอ้ย สู่สู่เด้อค่ะ ชมไม่ได้เลยนะคะ สงสัยต่อไปนี้ต้องห้ามชม ชมแล้วเข้าป่าเข้าดงเลยนะคะ วินมีใครนี่นะ แต่ถ้าวินเอาก็คงจะหมาน่ะเนาะ วินนะคะ ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ปกติ ศูนย์สามเก้า นอยสามัคคี โอ้ย หวยออกสามร้อย หวยบ่อึดบ่อยากจังไดจังออก โอ้ เก้าศูนย์บ่ค่ะ ใส่สู่สังเกตการของเรา โห เก้าศูนย์ โอ้ เก้าศูนย์ มันแค่สองนอยเองนะคะ โอ้ มีนอยกาชาดด้วยนะคะ โอ้ เล่นยากแค่หวยวันหยุดเนาะ ก็ตามนี้เลยนะคะ มี เก้าสี่ เนาะที่เข้าไปนี่ เก้าสี่ เจ็ดเข้าแค่นี้เองนะคะ มีสามบ่สามเข้าอะไรบ้างนะคะ สาม แปดนะคะ แปด เอามันคือเข้าทุกหน่อยบ่ะ สามแปด สามแปดนะคะทุกคน สามแปด โอ้ สามแปด ได้พี่ได้ปกได้ วี ไอ พี ได้กาชาดได้สา ได้พัฒนา ถ้าไปสามแปดนะคะ ถ้าไปสามแปดทุกคน ถ้าไปสามแปดนะคะ ถ้าไปสามแปด แต่ถ้าไปเจ็ดตายแอดแรดเลยนะคะ ถ้าไปเจ็ดนี่ตายเลยค่ะ ขออภัยเลย เม็ดเดียวตายวันนี้นะคะ ดินยากแท้วันเสาร์เนาะ เม็ดเดียวนะคะ ทุกคนก็คงจะชอบเม็ดเดียวมากกว่าเนาะ มันแบบว่าไอ้นี่นะคะ เออ วันนี้นางพาเข้าป่าเข้าดงขออภัยเลยเด้อ พรุ่งนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แตกสามตัวนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงนะคะ หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้ปังๆเด้อ ได้แล้วก็ถอยนะคะ ทุกคนได้แล้วก็ถอยหวยกินยากค่ะ หวยกินยากนะคะ ช่วงนี้ หลังหวยไทยออกนี่หวยจะกินยากค่ะ หวยไทยหวยลาวออกนะคะ เดี๋ยวนี้หวยออกน่ากลัวเนาะ สูตรเข้ายากค่ะ สูตรเข้ายากนะคะ หลายๆสูตรนะคะ ต้อง ต้องเอามาดูเป็นแนวทางกันแล้วนะคะ โอ้ ไม่มี ไม่มีแบบว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์โป๊ะปะโป๊ะปะแล้วนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ต้องเอาสูตรแบบมาเทียบมาชนกันแล้วนะคะ หวย หวยหากินยากเหลือเกินนะคะ เรามีแต่เขาจะเอาคืนเนาะ หวยได้ก็ได้ว่าสั่น ยิ่งหวยลาวพัฒเฮ้ย หวยฮานอยนี่หวยออโต้เนาะ มีวันฟุกวันไม่ได้นะคะ วันไหนได้แอดดีใจด้วย สู้ๆเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ พรุ่งนี้ขอให้แตกสามตัวกันทุกท่านเด้อค่ะ ย่องร้ายบ่ได้ เฮ้ย สงสัยเฮาตรงเงียบๆไว้ ย่องหลายตายแอดแลดค่ะโอ้ยหวยเป็นตะย่านแท้เนาะวันจันทร์นี่สิเป็นจังไดเนาะบัด วันจันทร์คึกคักกว่าติ อ่ะพรุ่งนี้แอดว่าจะไลฟ์สดอยู่ได้นี่กำลังอัดคลิปต่อๆกันเลยนะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์หลายๆท่านก็พักก็ผ่อนกันเอามาดูกันได้นะคะในไลฟ์สดเออประมาณเที่ยงๆนะคะประมาณประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงๆนี่แหละค่ะเจอกันพูดคุยเรื่องไร้สาระถามสารทุกข์สุขดิบกันนี่แหละค่ะถามหวยดังกันนี่แหละค่ะทุกคนเพราะว่าหวยดังมาแล้วนะคะทุกคน หวยดังมาแล้วทุกคนคงเห็นเหมือนแอดโอ้ย แอดหาหวยตาเปียกตาแสะเลยค่ะ ขนาดสูตรตัวเองก็พอทนแล้วนะคะเอาเราต้องเอามาไว้ดูเป็นแนวทางเนาะทุกคน มันไม่มีใครแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนาะแอดก็ต้องหาเบิ่งเนาะ โอ้คมไขงามแน่ว่าว่าเขาโซนกันกับเราไหมว่าสันติแอดชอบดูนะคะชอบดูมันก็เหมือนดูคอนเทนต์ดูอะไรนี่แหละค่ะ ชอบดูนะคะชอบดูแนวทางหวยชอบชอบโรคจิตสนิทหนึ่งบ่บ่โรคจิตดอกคือกันยูแอดว่าสันเอาสู้สู้พรุ่งนี้ขอให้ปังๆนะคะมาดูนะคะยังอยู่ที่เจ็ดนะคะสามห้าเจ็ดบาทเนี่ยเอาหามาเรียบ ห้าเจ็ดหนึ่งสองนะคะสามเจ็ดแปดแปดนะคะตัวเน้นอยู่ที่ห้าเจ็ดหนึ่งสองนะคะสามตัวห้าห้าเจ็ดแปดหนึ่งสองนะคะสามเจ็ดห้าแปดแปดแปดนะคะ ตัววินนะคะห้าเจ็ดหนึ่งสองสามแปดนะคะห้าเจ็ดหนึ่งสองสามแปดสองเก้าแปดเก้าเก้าห้าหกสองนะคะ สามสองเก้านะคะ สามแปดเก้านะคะ เก้าห้าสามนะคะแล้วก็หกสองสามนะคะอันนี้เป็นของ สูตรล้านนะคะตัวเน้นนะคะอยู่ที่สองเก้าแปดเก้านะคะสามสองเก้าสามแปดเก้านะคะ หวยหวยแม่แอดก็ไม่ได้ไปถามเลยนะคะชุดที่สองนะคะชุดที่สองจะมาหรือยังหวยลาวพัฒนาจะออกแล้วเนี่ย <laughs> เผื่อชุดที่สองปังนะคะโอ้ชุดแรกยังไม่ออกเลยนะคะจะไปออกงวดไหนเหรอทุกคนอ่าถ้ามันไม่ออกหวยฮะไม่ออกหวยนี่จะต้องไปออกหวยนี่เนี่ยเลยหวยไทยนะคะถ้ามันไม่ออกหวยลาวพัฒนาแต่ถ้าออกหวยลาวพัฒนามันจะไม่ออกหวยไทยนะคะแอดสังเกตหลายรอบแล้วนะคะเอาแคปค่ะทุกคนสูตรนะคะสูตรใหม่ไม่รู้ว่าทุกคนดูไหมนะคะให้สองสามนะคะนางก็เอามาให้ดูนะคะสูตรใหม่ตัววิ่งลูดนะคะสองตัว ตัววิ่งรูดสองตัวนะคะเอาแคปเอาเด้อค่ะใครเข้ามารับชมรับฟังนะคะใครผ่านคลิปนี้มองดูคลิปนี้เจอคลิปนี้แตกสามตัวตรงนะคะจะเข้าพรรษาแล้วดวงหดดวงหายกันไปไหนหมดเนาะว่าสันติ ใครที่ดวงไม่ปังดวงไม่เฮงนะคะก็พักก่อนนะคะโอ้ยสงสัยแอดต้องอาบน้ำเกลือบ้างแล้วก็จุดธูปสิบหกดอกแล้วล่ะค่ะทุกคนเราต้องมูแล้วนะคะต้องมูเราใช้พลังงานไปเยอะเนาะโอ้สงสัยวันจันทร์นี่แหละค่ะเออหรือว่าพรุ่งนี้ทำดีนะคะแอดไม่ชอบออกไปกลางสนามนะคะเพราะว่า เออเดี๋ยวแอดทำวันจันทร์ดีกว่านะคะขอวันจันทร์ดีกว่าเออนั่นแหละจะได้เป็นนี่ขอเปิดทางเนาะธูปสิบหกดอกนะแม่ที่เขาว่ากันเนาะเงินเก้าบาทนะคะเราต้องทำแล้วล่ะค่ะเฮ้ยเราต้องมูแล้วล่ะค่ะช่วงนี้นะคะ โอ้ยขอให้แตกสามตัวมาเต็เอ้าใช้บุญเก่าไปหมดเลยด้วยค่ะ ถูกบ่อยๆนะคะถูกบ่อยๆนะคะแอดยิ่งไม่ค่อยได้ใส่บาตรทำบุญนะคะช่วง ห่วย ใส่เนาะพระเพิ่นก็รวยเนาะ พระเพิ่นก็รวยแหล้วเนาะ <laughs> คิดแต่จังซี่ล่ะคิดแต่จังซี่ล่ะบ่ได้บุญซ้ำว่าติ เอานี่นะคะแคปค่ะทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนี่ค่ะนางให้สองสามนะคะวิ่งรูดสูตรใหม่ลองดูค่ะลองดูหมานเฮงปังกันไหมถ้าหมานเฮงปังก็จัดโหลดค่ะ นางเอามาให้เบิ่งนะคะเอสก็เบิ่งซื่อๆนี่แหละ หวยฮานอยใครเล่นเป็นนี่ปังเลย มันก็แล้วแต่วันเนาะทุกคนแล้วแต่วันแล้วแต่สูตรแล้วแต่ดวง ไอ้วันเขาปังกันแล้วก็ไม่ไปนี่แหละเขาเรียกดวงเขาโอ้ย นี่วันจันทร์นี่เราจะเป็นยังไงแอดแล้วตื่นเต้นนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาโซหวยกับทุกคนนะคะ โอ้บ่ได้เว้าน้ำมูมือหนึ่งใจสิขาดเฮ้ย แอดไปเฮ็ดเวียกมาค่ะ หัวงอกหมดละเอานี่นะคะทุกคนแคปไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีแตกสามตัวตรงนะคะผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังปังโชคดีกันนะคะพรุ่งนี้ระวังโอ้นี่ตอง นี่ละค่ะสูตรแอดก็ได้เบิ้ลนะคะสูตรนางก็ได้นี่สูตรแอดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสูตรร้านนี่ตองระวังเด้อนี่นี่ตอง เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะตองแปดด้วยเฮ้ย